หลาย ๆ ธุรกิจนะคะ คิดว่าตัวเองกำลังไปได้สวย แล้วก็อยากจะขยายร้านขยายสาขาออกไปเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่ว่ากำไรต่อร้านอ่ะมันลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นสัดส่วนเนาะการขยายสาขาเนี่ยมันเป็นการที่เพิ่มพื้นที่ให้คุณเนี่ยรับลูกค้าได้มากขึ้นแน่ๆ คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่รายได้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าสัดส่วนกำไรเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตาม มันเป็นเพราะอะไรนะคะ คือการที่คุณที่เปิดสาขาใหม่เนี่ยคือรายได้คุณในแรกเริ่มเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น รายได้อาจจะไม่ได้คุ้มกับกำไรต่อหน่วยที่คุณจะไปเปิดสาขาเพิ่ม เพราะว่าการจะเปิดสาขาเพิ่มเนี่ยคุณจะมีต้นทุนคงที่เพิ่มแล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าเนาะค่าน้ำค่าไฟ ค่าพนักงานที่คุณจะต้องมีเทียบเท่าสาขาเดิม แต่จำนวนลูกค้าที่เข้ามาอาจจะยังไม่เท่ากับสาขาเดิม แต่มีเนาะก็คือมีรายได้ cover ค่าใช้จ่าย หรืออาจจะไม่ cover ก็ได้ในช่วงระยะเวลาเดือนแรก ๆ ที่เปิดขึ้นมา มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย แล้วมันไม่ได้มีกำไรเพิ่ม แต่ว่าการที่คุณจะมีกำไรเพิ่มได้เนี่ยคุณต้องมีรายได้ที่มันสามารถที่จะ cover ตัวต้นทุนต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในสาขานั้นๆเนาะหลายๆ คนก็เลยคิดว่าการขยายสาขาเนี่ยเป็นสูตรสำเร็จของการเติบโต แต่จริงๆ แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เสมอไป คุณก็ต้องกลับมาย้อนดูว่าจริง ๆ แล้วการขยายสาขาเนี่ยมันเป็นเหมือนยาพิษที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องเอาเงินไปหมุนตรงนั้น แล้วสุดท้ายเนี่ยไปต่อไม่ได้หรือเปล่า การขยายสาขาเนี่ยเท่ากับว่าคุณจะมีสิ่งที่คุณจะต้องบริหารจัดการเพิ่มขึ้นเนาะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้น มีพนักงานที่เพิ่มขึ้น มีสาขาที่เพิ่มขึ้นที่คุณต้องไปดูแล จาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 3 ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยเท่าเดิมแน่นอน คุณต้องเหนื่อยกว่าเดิม แต่ว่าการที่คุณจะต้องกลับมาดูตัวเลขว่าคุณเนี่ยมีกำไรที่มันเหมาะสมหรือเปล่ากับการที่คุณขยายสาขาใหม่ คุ้มค่าเหนื่อยตัวเองหรือเปล่าในการที่เราจะทำสิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าการบริหารจัดการที่มันซับซ้อนนี้ คุณทำงานเหนื่อยขึ้นแต่กำไรลดลง และคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเราควรจะไปต่อกับสาขานี้ไหมหรือควรจะปิดเนาะสามารถที่จะทักมาปรึกษา Contax ได้นะคะ เรามี CFO Solution ในการที่จะช่วยคุณดูว่าการเปิดสาขาใหม่เนี่ยจุดคุ้มทุนคุณเป็นยังไง รายได้คุณต้องได้ถึงเท่าไหร่ถึงมันจะมีสัดส่วนกำไรที่ไม่ลดลง หรือเป็นการเติบโตที่มีกำไรและยั่งยืนจริง ๆ นะคะ ถ้าวันนี้คุณอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ สามารถทัก Contax มาคุยกันได้เลยค่ะ แล้วคุณคิดว่าอะไรคือความท้าทายที่สุดในการขยายสาขานะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ